คุณปู่ หนูไม่ไปดีกว่านะคะ คุณปู่ไปกันเถอะ ก็จริงเกมกระจอกกระจอกแบบนั้นแป๊บเดียวก็เอาชนะได้แล้วล่ะ หลานรอพวกปู่กลับมาอยู่ที่นี่แหละนะ ค่ะ มีรายงานว่าการถ่ายทอดสดการแข่งขันของผู้เล่นจากประเทศอามีผู้ชมมากกว่า 100,000 คน ทั้งนี้เกมหมากรุกมังกรง่วงก็ยังถูกวางลงบนอินเทอร์เน็ตแล้วด้วย ซึ่งทุกคนต่างก็ตั้งหน้าตั้งตารอการปรากฏตัวของนักแก้เกมหมากรุก เพื่อดับความเย่อหยิ่งของชาวอา ฮะ ไอ้ยานี่ มาแล้วในที่สุดคนแก้เกมก็มาแล้ว ปรมาจารย์หมากรุกแห่งจิวโจวทั้งสามรวมกันเป็นหนึ่งในที่สุด ศักดิ์ศรีของเราชาวจิวโจวก็จะกลับคืนมาสักที เชิญ อ๋อ บ้าจริงฉันแพ้หรือนี่ นี่มันเกมตายชัดๆเลยนี่ ไม่เห็นจะแก้อะไรได้สักนิด อี ที่แท้คนจิวโจก็งี่เง่าสิ้นดี แค่หมากง่ายๆแค่นี้ยังเอาชนะไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ขำจนท้องแข็งหมดแล้วเนี่ย คนจิวโจเป็นพวกหมูโง่ขี้แพ้ตลอดกาล ไร้เหตุผลคนพวกนี้รังแกคนอื่นสนุกมากเกินไปแล้ว ถ้าไม่สั่งสอนพวกมันสักหน่อยคงลอยขึ้นสวรรค์แน่ เฮ้ย แต่ตอนนี้แค่จะเอาชนะสักกระดานเดียว เรายังทำไม่ได้เลยนะ จริงสิ มู่จือจิ้นเก่งมากไม่ใช่หรือ ฉันจะกลับไปและแจ้งสมาชิกชมรมหมากรุกของเราให้ประกาศตามหา มู่จือจิ้นทางอินเทอร์เน็ต จะได้ให้เขามาแก้เกมทวงคืนศักดิ์ศรีพวกเราชาวจิวโจว การค้นหายอดนิยมวันนี้ตามหา มู่จือจิ้น มู่จือจิ้นที่เขาตามหากันจะเก่งมากถึงขั้นถอดรหัสหมากรุกมังกรง่วงได้เหรอ ตอนนี้พวกมืออาชีพทั่วประเทศ กำลังคิดหาวิธีถอดรหัสให้ได้ แต่ทุกคนก็ทำไม่ได้กันทั้งนั้น เจินอยู่เวย น้องสาวของ เจิน มูชิง ฉันว่า มู่จือจิ้นอะไรนั่นก็แค่เกาะกระแสดังก็เท่านั้นแหละ แต่ในความเป็นจริงก็เป็นแค่ผีน้อยขี้ขลาดตาขาว ถุงหอมลืมความเศร้า อยู่เวยรีบดูนั่นสิ <laughs> ยังมีคนขายถุงหอมลืมความเศร้าอยู่อีกหรือนี่ กล้าก๊อปปี้ถุงหอมของพี่สาวฉันงั้นเหรอ ยังมียางอายอยู่ไหม อย่าคิดว่าแค่ใส่อักษรเข้าไปก็จะกลายเป็นสินค้าจริงได้นะ ถุงหอมลืมความเศร้าของพี่สาวเธอเหรอ ไม่ใช่นะสิ ถุงหอมนี้พี่สาวฉันเป็นคนคิดค้นขึ้นมา ของพี่ฉันต่างหากที่ลืมความเศร้าได้จริง ของปลอมอย่างเธอจะก๊อปปี้ฉันไป ไม่ว่าแต่ดันทำออกมา ได้ไม่เหมือนของจริงเลยสักนิดเป็นขยะชัดๆ บ้าเอ้ย นี่ฉันถูกคนล้ำเส้นด้วยเหรอ ฉันอยากรู้นักว่าใครกันที่มันกล้าปลอมของฉัน ไม่ทราบว่าพี่สาวเธอชื่ออะไร ฟังให้ดีๆล่ะ พี่สาวฉันชื่อ เจินมู่ชิง เจินมู่ชิงน่ะ คุณหนูใหญ่ตระกูลเจินงั้นเหรอ พี่ไม่รู้อะไรอาหารที่ร้านเหลียนชุนอร่อยมากจนแทบจะอยากกลืนลิ้นเข้าไปด้วยเลยนะ แต่น่าเสียดายที่เจ้าของก็คือตระกูลเจินเป็นศัตรูตัวฉกาจของเราอ่ะ ฝากกลับไปบอกพี่สาวเธอด้วย ถ้าไม่มีเพชร ก็อย่าคุยโวโอ้อวดให้ขายหน้าเลย ถุงหอมลืมความเศร้านี้ไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะสร้างได้ ทุย เธอว่าตัวเองมากกว่ามั้ง18 มงกุฎอย่างเธอไม่รู้สึกอายบ้างหรือไง ฉันขอเตือนเธอให้รีบเก็บ ร้านไปเลยนะ ถ้าพี่สาวฉันฟ้องลิขสิทธิ์ขึ้นมาเธอได้หมดตัวแน่ ถุงหอมลืมความเศร้าขายยังไงเหรอจ๊ะ500ฉันขอเตือนด้วยความหวังดี ทางที่ดีป้าอย่าซื้อจะดีกว่านะ เพราะของแท้ต้องไปซื้อที่งานประมูลเท่านั้นน่ะ ขอบคุณที่เตือนนะ งานประมูลที่คุณบอกฉัน ฉันก็รู้จักแต่ว่าลูกของฉันมัน ถุงหอมนี้ลองดมดูก็หอมดีเหมือนกันนี่ ถ้าถุงหอมใช้งานได้จริงไว้ฉันจะมาอุดหนุนคุณอีกทีนะ เป็นคนแบบไหนกันเนี่ย อยู่ไว้เป็นน้องสาวเจ้าของถุงหอมตัวจริง เขาบอกอยู่หยกๆแต่ก็ยังจะซื้อของปลอมไปอีก ถ้ามันมีประโยชน์จริง ฉันจะพาสมองออกมานั่งแทนเก้าอี้ให้ดูละ ช่างเถอะ ใครจะซื้อก็ปล่อยให้ซื้อไป เพราะพวกที่ซื้อก็มีแต่พวกโง่ทั้งนั้นแหละ เราไปกันดีกว่า ถุงหอมลืมความเศร้าเหรอ ถุงหอมนี้เป็นของจริงเหรอ เท่าไหร่ ถ้าเป็นของปลอมให้เอามาคืนได้เลย ส่วนราคา จะเท่าไหร่ก็ได้ตามแต่จะให้ ถือเสียว่าแทนคำขอบคุณที่นายคนนี้ ช่วยเขียนการบ้านให้ฉันก็แล้วกันนะ ถุงหอมของจริงจะมาตั้งแผงขายอยู่ตรงนี้ได้ไงนะ ไม่สนละ มันรักษาคนตาบอดได้ไหม ได้ บ้านนายมีคนตาบอดเหรอ อันที่จริงก็ไม่ใช่คนตาบอดหรอก ฉันหมายถึงคนนอนไม่หลับ แต่เอาเป็นว่าบ้านฉัน จะมีหรือไม่มีก็ไม่ใช่ธุระอะไรของเธอ ขอแค่เธอรับรองว่ามันใช้ประโยชน์ได้ก็พอละ แล้วก็เมื่อกี้เธอบอกว่าถ้าถุงหอมนี้ ฉันจะให้เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม ใช่ เธอพูดเองนะ ทั้งเนื้อทั้งตัวฉันมีอยู่แค่นี้แหละ เธอจะกลับคำไม่ได้แล้วนะ <laughs> นายคนนี้นี่นะ ถุงหอมอะไรจะรักษาคนตาบอดได้เล่า ฉันรู้อยู่แล้วหรอว่ามันแค่อาการนอนไม่หลับ ในขณะเดียวกันปึ้ง ถูกโจมตี ไอ้ลูกหมา อ๋อ ฉันก็คิดว่าใคร ที่แท้ก็คุณชายนี่ อี้ถึง พระราชวังเหนือ ฉันได้ยินมาว่าปรมาจารย์สนุกเกอร์ที่นายจ้างมามีอาการป่วยเป็นอัมพาตครึ่งซีกหลังจากการผ่าตัดริดสีดวงทวารใช่ไหม เฮ้อ ถ้างั้นดูเหมือนว่าการแข่งขันที่กำลังจะมาถึงในเดือนหน้า ฉันต้องชนะแน่ๆแล้วล่ะ แกหยุดจิตใจโสโครกของแกสักที ถ้ามีน้ำยาก็มาสู้กันอย่างยุติธรรมสิ อย่ามาเล่นไม่ซื่อลับหลังแบบนี้ มันรู้สึกขยะแขยง ลงนี่ใจเย็นก่อน ที่ดินผืนนั้นยิ่งนายอยากได้มากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งไม่ยอมให้นายได้มันไปมากเท่านั้น คอยดูกันแล้วกัน งั้นเหรอ ไปดูสิว่าหนิงใต้ มาหรือยังครับ พี่ใหญ่ขอโทษด้วย ผมควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อีกแล้ว ผมสัมผัสได้ว่านับตั้งแต่ฤทธิ์ของถุงหอมลืมความเศร้า วังโยหายไปเมื่อ3 ปีก่อน ร่างกายของผมมันก็แย่ลงทุกที อารมณ์รุนแรงขึ้น นอนก็ไม่ค่อยจะหลับ ผมกังวล อายุของคุณชายนี่กำลังลดลงเรื่อยๆ หากเป็นเช่นนี้ต่อไป สามารถเสียชีวิตกระทันหันได้ตลอดเวลา 3 ปีก่อนหลังจากที่วังโยหายไป ถุงหอมลืมความเศร้าวังโยก็หายสาบสูญไปพร้อมกับเธอด้วย นับตั้งแต่ตอนนั้น ฉันก็ไม่เคยนอนหลับได้อย่างเต็มอิ่มอีกเลย อ๋อ ไม่ต้องห่วงนะ เจินมู่ชิง คุณหนูใหญ่ตระกูลเจิน ได้ประกาศออกมาแล้วว่าเธอก็คือ วังโยนะ เดือนหน้าตระกูลเจินจะมีการประมูลถุงหอมลืมความเศร้าวังโย ไม่ว่าจะราคาสูงสักแค่ไหน พี่จะต้องประมูลมาให้นายได้แน่ พี่ใหญ่ ผมอยากเจอคุณแม่ อยากได้ยินคำปลอบใจจากคุณแม่ เหมือนเมื่อก่อน ในเมื่อมาถึงตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถถอดรหัสได้ งั้นพวกฉัน จะให้เวลามากสุดก็1 วัน หากไม่มีใครสามารถเอาชนะได้ พวกจิวโจจะต้องยอมรับแต่โดยดี ว่าพวกจิวโจก็คือหมูโง่ ฮ่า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  ก็แค่หมากมังกรง่วงไม่เห็นจะยากอะไรเลย เฮ้ย นั่นมันราชาปีศาจจิ้นไม่ใช่เหรอ วันนั้นฉันสอบสนามเดียวกับเขา วันนั้นเขาก็แต่งตัวแบบนี้แหละ เขามาทำไมอ่ะ ฮะ เด็กผู้หญิงคนนั้นคือราชาปีศาจจิ้นจริงๆเหรอ แม้ว่าทรงผมจะเปลี่ยนไป แต่ออร่าแบบนี้ฉันมั่นใจว่าใช่แน่ ทำไมรู้สึกคุ้นๆแปลกๆนะ ตกลงหมากรุกกระดานนี้ มันต้องแก้ยังไงกันแน่ หรือว่า มันจะไม่มีวิธีแก้นะ เจ้านายมีคนไปสนามจริงแล้วครับ บอกว่าสามารถแก้รหัสหมากมังกรง่วงได้ เร็วรีบไปสนามจริง ฮะ เจ้านายรอผมด้วยครับ เร็วเข้าดูซิว่าใครกันที่สามารถแก้เกมมังกรง่วงได้ ถ้าฉันแก้เกมนี้ได้ พวกนายมาจากไหนก็ใส่หัวกลับไปทางนั้นซะ เด็กมัธยมปลายหรือ คุณแม่ ฮ่าฮ่าฮ่าจิ๋วโจไม่มีใครแล้วหรือไง ถึงได้ส่งไก่อ่อนขนยังไม่งอกขึ้นมาแบบนี้นะ ถ้าเด็กคนนี้สามารถแก้เกมได้ ฉันจะถอดกางเกงและเต้นฮูลาฮูลาต่อหน้าทุกคนเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ขี้เกียจเปลืองน้ำลายกับพวกนาย เริ่มเลย หมากรุกมังกรง่วงนี้ ฉันขอลองหน่อยนะ ฉันก็พอมีความรู้เรื่องหมากรุกอยู่บ้าง ฉันจะลองดูสักตั้งนะ เจินมู่ชิง โอ้แม่เจ้า นี่มันคุณหนูใหญ่เจินมู่ชิง สวยมากนางฟ้าชัดๆ ได้ยินมาว่า คุณหนูใหญ่ตระกูลเจินฉลาด และ perfect มาก ไม่ว่าเป็นหมากรุกหรือเย็บปักถักร้อยใดๆก็ช่ำชองไปเสียทุกด้าน เธอจะต้องแก้เกมหมากรุกกระดานนี้ได้แน่ แล้วก็ผู้ชายคนนั้นก็หล่อมาก คงไม่ใช่ว่าจะมาคุ้มกันคุณหนูใหญ่หรอกใช่ไหม งื้อน่ารักสุดๆนะ อิจฉาด้วย ผู้ชายงั้นเหรอ นั่นมันหลงจัว ศัลยแพทย์ชื่อดังนี่ นี่เขาก็ตั้งใจมาดูฉันด้วยเหรอ <laughs> เป็นอย่างที่คิด ผู้ชายถูกเสน่ห์ฉันมัดใจเข้าอีกคนแล้ว แต่ภายในใจของหลงจัวในตอนนี้ ผู้หญิงเสนียดสายตาคนนี้ กล้ามาบังสายตาฉันที่กำลังจับจ้องมองคุณแม่ได้ไง ถ้าขืนยังไม่รีบหลบไปฉันจะฆ่าให้ตายแน่ เธอก็ถอดรหัสหมากรุกเป็นด้วยเหรอ งั้นเธอลองก่อนไหมล่ะ เธอก็คือหวังโย ผู้สร้างถุงหอมลืมความเศร้าหวังโยงั้นเหรอ?